ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาไปรีวิวแบบละเอียดกับ Toyota Yaris รุ่นปี 2025 รถคอมแพคคาร์ที่ยังคงโดดเด่นทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะและความคุ้มค่าโตโยต้าได้ปรับโฉม Yaris ใหม่ให้ดูเฉียบคมขึ้นขับขี่สนุกขึ้นและภายในห้องโดยสารก็หรูหราขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Yaris 2025 มีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้ารังผึ้งสีดำขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เรียวยาวทำให้รถดูทันสมัยและมั่นใจ เส้นสายตัวถังด้านข้างมีความคมชัด พร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย ช่วยเพิ่มความปราดเปรียวด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมกับฝากระโปรงหลัง พร้อมสปอยเลอร์ขนาดเล็กและกันชนท้ายที่เสริมความสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูนอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ๆ เช่นน้ำเงิน Electric Blue และแดง Ruby Flare Pearl ให้เลือกอีกด้วยโดยรวมแล้ว Yaris ใหม่ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน มาต่อที่เรื่องสมรรถนะ Yaris เป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวในเมือง และรุ่น 2025 ก็พัฒนาให้ขับสนุกยิ่งขึ้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังประมาณ 120 แรงม้าและแรงบิด 110 ปอนด์ฟุตส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดหรือเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย แม้ตัวเลขจะไม่ดูหวือหวาแต่ด้วยน้ำหนักตัวรถแค่ราวๆ 2,300 ปอนด์ทำให้การตอบสนองว่องไวและขับขี่ในเมืองได้อย่างสนุกระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เพิ่มความแข็งแรงให้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น พวงมาลัยมีความแม่นยำและให้ฟีลลิ่งที่ดี ส่วนความเงียบในห้องโดยสารก็ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเหมาะสำหรับการวิ่งทางไกล และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 40 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง เข้าไปดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ Yaris 2025 ดูพรีเมียมกว่าเดิมเยอะมากการจัดวางดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา ใช้วัสดุ soft touch บริเวณแผงคอนโซลและประตู พร้อมตกแต่งด้วยอลูมิเนียมปัดเงา ตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นสูงสูงยังมีที่ชาร์จไร้สายระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบปุ่มกด ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และเครื่องเสียงพรีเมียม JBL มาให้เบาะหน้า support ได้ดีนั่งสบายแม้ขับทางไกลส่วนเบาะหลังพื้นที่ไม่กว้างมากนัก แต่ก็พอเหมาะสำหรับนั่งใกล้ๆหรือเด็กเล็กด้านท้ายรถแบบแฮชแบ็กก็มีพื้นที่เก็บของที่ยืดหยุ่น ปรับได้ตามการใช้งานนอกจากนี้ Yaris ใหม่ยังอัดแน่นด้วยระบบความปลอดภัย ทั้ง Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันที่มีมาให้ในรุ่นท็อป ส่วนเรื่องราคานั้น Yaris 2025 ยังคงตั้งราคาได้อย่างน่าสนใจรุ่นเริ่มต้นเริ่มที่ประมาณ 690,000 บาท หรือราว 19,000 ดอลลาร์ รุ่นกลางที่ได้ฟีเจอร์ครบๆ จะอยู่ราวๆ 760,000 ถึง 820,000 บาท และถ้าเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่นพิเศษก็อาจแตะประมาณ 900,000 บาทเท่านั้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Fit หรือ Hyundai Accent แล้ว Yaris ให้ความคุ้มค่าที่มากกว่าทั้งเรื่องอุปกรณ์ความประหยัดและชื่อเสียงเรื่องความทนทานของแบรนด์โตโยต้า โตโยต้า ยาริส 2025 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่ารถคันเล็กๆ ก็สามารถดูดีขับสนุกและใช้งานได้จริงในทุกๆวันใครที่มองหารถใหม่ขนาดเล็กไว้ใช้ในเมือง หรือรถคันแรกที่เชื่อถือได้รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆกันนะครับ